พอโควิดไม่มีฝรั่งเนี่ยไม่มีคนเที่ยวพี่ก็ตายคนในบ้านเป็นหลักก่อนว่าที่ยึดคนในบ้านอยู่ได้พี่ก็อยู่ได้ไปเรื่อยๆ
Ay, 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 ay. Look. Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I been all on my grind, so why I need you? Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my
สวัสดีครับผมกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับวันนี้ผมจะพาคุณมากินร้านที่อร่อยอีกร้านหนึ่งบนเกาะช้างแต่บอกว่าไม่ใช่ร้านอาหารแต่ว่าเป็นร้านข้างทางตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าเซเว่นข้างๆโรงแรม KC แกรนด์ครับตรงฝั่งนู้นคุณจะเห็นว่ามีร้านเป็นร้านแบบข้างทางวันก่อนผมมาลองกินไม่ได้ตั้งใจบอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วหมูปิ้งอ่ะโคตรอร่อยเฮ้ยอร่อยขนาดว่าต้องมาทำลงไปใน YouTube อ่ะวันนี้เลยรอพี่เขาจะมาเปิดร้านเนี่ยประมาณบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาเพิ่งย่างหมูเสร็จผมสั่งหมูไป5ไม้สั่งตำปลาร้าไปเขาบอกว่าปลาร้าที่นี่เป็นปลาร้าที่ทำน้ำปลาร้าเองและยำปลากรอบเด็ดแค่ไหนไม่รู้แต่ผมถามน้องๆพนักงานที่โรงแรม KC มีเสียงยืนยันว่าร้านนี้ต้องชิมให้ได้เนี่ยจะซื้อกินก่อนแล้วค่อยกลับไปร้านนี้ชื่อร้านส้มตำยำมะม่วงเดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่าว่านอกจากหมูปิ้งที่เมื่อวานกินแล้วอร่อยมากส้มตำกับยำปลากรอบรสชาติเป็นยังไงบ้างยังไม่ถามเลยว่าพี่เขาชื่ออะไรแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรู้จักกันตอนนี้คือหิวและอยากกินมากเพราะว่าหมูปิ้งพี่เขาเนี่ยบอกเลยว่ามันหมูปิ้งที่พี่เขาหมักเองแล้วก็มีน้ำซอสอุ้ยน้ำซอสยังหยดอยู่เลยอ่ะแล้วดูนะ คุณเอ๋ยถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นได้อย่าให้ได้กลิ่นมากคือมันหอมมาก
ร้อนไหม
อย่าไปกลัวว่าร้อนไหมกลัวดีกว่าว่ามันอร่อยไหมโคตรอร่อยบอกเลยว่าหมูปิ้งร้านเนี้ยมันนุ่มมากแล้วพอเคี้ยวเข้าไปข้างในคุณเอ๋ย จำไว้นะครับมาเกาะช้างเจอเซเว่นติดกับโรงแรม KC แวะซื้อหมูปิ้งก่อนแล้วแกบอกว่าถ้าจะให้ดีนะหมูปิ้งร้านแกเนี่ยกินกับข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว แล้วก็หมูปิ้งนี่ พูดจาหยาบคายได้ไหมอ่ะโคตรอร่อยอ่ะไม่คิดว่าจะเจอร้านหมูปิ้งที่อร่อยอ๋อนิดนึงนะร้านที่เขาติดหวานสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานแต่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่ชอบหวานคุณไม่กินหมูปิ้งร้านเนี้ยคุณโคตรพลาดอ่ะมันอร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวพอดีเป๊ะ เมนูต่อไปที่เราจะต้องลองชิมพี่เขาบอกว่าส้มตำที่ร้านพี่เขาเป็นส้มตำที่น้ำปลาร้าเนี่ยเขาทำเองอย่างนี้เลยนี่เปิดมาโอ้โหคุณเอ๋ยน้ำปลาร้าต้มหอมมากที่นี่น้ำปลาร้าสุกครับแล้วเวลาคุณจะกินนะครับอยากกินรสเผ็ดรสไม่เผ็ดรสยังไงบอกพี่เขาได้พี่เขาตำได้แต่ผมบอกเลยว่ามื้อนี้ผมขอเป็นรสมือพี่เขานี่แหวกมาดูปูดูนี่โอ้โหตำมันแน่นๆ ทำไมวันแรกเราไม่กินส้มตำด้วยน้ำปลาร้าดีมากนัวมากและถามว่ารสมือพี่เขาเผ็ดกลางๆคนไม่กินเผ็ดแบบผมกินได้คุณกินได้แต่อยากกินเผ็ดบอกให้พี่เขาเพิ่มเผ็ดเดี๋ยวนะผมขออีกคำได้ไหมนี่อย่างนี้เลยอ่ะ พี่แกบอกว่าแกเป็นคนเกาะแต่แกตำส้มตำรสชาติลาวๆได้เนี่ยผมบอกเลยนะอันนี้คือเพชรในตมครับมาควรจะแวะเด็ดแซ่บนัวหลายๆเด้อ อันเนี้ยเป็นอีกเมนูหนึ่งที่พี่เขาบอกว่ามาที่ร้านพี่ต้องสั่งตำมะม่วงปลากรอบ เคยกังวลใช่ไหมว่าปลากรอบที่เรากินตามร้านเนี่ยบางทีมันจะแบบไม่กรอบเก็บไว้นานหรืออะไรเงี้ยร้านที่ปลาเขากรอบจริงครับและมะม่วงหวานมากทานคู่กันนะ ขอทำนะ ฝากไว้อีกร้านหนึ่งเป็นร้านขายส้มตำอยู่หน้าเซเว่นติดกับโรงแรมเคซีพูดย้ำหลายๆรอบจะได้จำได้ร้านนี้ทุกอย่างอร่อยมาก เขาสติ๊กเกอร์ติดไปที่หน้าร้านพี่เขาหน่อยแล้วกันนะเผื่อใครตามมาอร่อยไม่อร่อยยังไงอ่ะฝากมาคอมเมนต์ด้วยแล้วกันโอ้ขอบคุณครับพี่ พี่ก็บอกให้แปะตรงนี้เลยนี่หน้าร้านเลยมาเรียบร้อยครับตอนนี้ฉีดวัคซีนแล้วแล้วการันตีว่าอร่อยแน่นอนยังไงถ้าอยากมาลองขอให้มาลองครับยังไงฝากด้วยกินเที่ยวคุยกับกั๊มเจอกันวอล์กหน้าบ๊ายบาย